กลับมาสู่โรงแรมอัญชาลีน่าบางกอกนะครับรามคำแหงในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กำปั้นสถานโลกสโมสรโรตารีดุสิตมหากุศล เดินทางมาถึงคู่ที่สี่แล้วครับดาวเด่นนักมวยจากมุมแดงครับน้ำเงินศักดิ์หิมาลัยยิมคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
ชมกันอีกคู่นะครับดาวรุ่งไทยเจอไทย
ครับ
คุยแล้วก็มันเหลือเกินนะครับ
ต้อง ชื่นชมนะครับคุณสัญชัย
ครับ
มากับสิงห์อีสานสู้กันแบบสนุกคู่นี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่า จากหนึ่งร้อยสิบนะครับขยับมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
โอ้โห เรียกว่าบ้านเรานี่
มีโอกาสหามลงนะคุณสัญชัยนะอย่างนี้
บ้านเราเนี่ยเรียกมวยยักษ์เลยนะร้อยสามห้าเนี่ย
ครับ อาจารย์อนันต์นะครับอาจารย์เปี่ยมสุคนครับจากลุมพินีครับรามอินทราเป็นผู้ชี้ขาด วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านคุณธรรมศักดิ์นะครับ ในฐานะที่เป็นอดีตนายกสโมสรโรตารีดุสิตแล้วก็ประธานกรรมการบริษัทกุญแจและเครื่องมือคินโซ่จำกัดครับ
ครับ
ร่วมกับคุณยุทธชัยกิจเจริญในธรรมครับรองประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ประธานกรรมการบริหารในเครือโรงแรมอัญชาลีน่าแล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทชัยยุทธ เรสเตอร์เรสเอนเตอร์จำกัดครับ โอ้ยตัวใหญ่ๆแม่อย่างที่เรียนไว้ครับ พลเปลเตรียมหามนะครับอย่างนี้ ดาวเด่นลูกเมืองบางขลังกับทางด้านของศักดิ์หิมาลัยยิม หนึ่งร้อยสามสิบห้านี่ก็ lightweight นะครับคุณสารชัย
รุ่นใหญ่เลยนะครับ
กับ
ครับสร้างสรรค์กันไว้ครับมวยใหญ่เพราะว่าในอนาคตนี่ ร่างกายก็ต้องเติบโตกันขึ้นนะครับคนไทยเราอาจจะไซส์ต่อไปอาจจะขึ้นไลท์เวท
กับ
ปกติเมื่อก่อนจะเป็นพวกจูเนียร์แบนตัมร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบแต่เดี๋ยวนี้
ถ้า ครับ อ่ะ
ร้อยสามห้าร้อยสามสิบเยอะนะฮะ
เวทนี้พิกัดนี้คุณสัญชัยถ้าไปต่างแดนนี่โอ้โหสร้างมหาศาลเลยครับรายได้กลับเข้าสู่ประเทศไทยบ้านเรานะครับ
ทำเงินด้วย ครับ
เรื่องของธุรกิจกีฬาเรื่องของ sport entertainment อย่ามองข้ามนะครับนาทีนี้ต้องช่วยกันเสริมสร้างปรุงแต่ง ในนามของคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับก็ต้องกราบขอบคุณครับทางด้าน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผู้สนับสนุนหลักลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยคุณปนวัฒน์ คุณพิชัยกิติอินะครับเสือสิบเอ็ดตัวทวิตสเปเชียล มาซาแคป มาสบามนะครับพาราแคปด้วยนะครับ แม่แฟนๆยังปักหลักให้กำลังใจอยู่ครับ
ยิ่งเยอะขึ้นนะฮะ
ฮะก็อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
พอแบบแดดเริ่ม ใช่ครับ ตอนนี้เต็มเวทีไปหมดแล้ว
โดยเฉพาะพี่น้องชาวย่านรามคำแหงครับ
ครับ
นี่ครับมาให้กำลังใจลูกหลานครับ ชมกันแบบสบายๆครับ มีผลิตภัณฑ์ของสินค้าแจกกลับบ้านติดไม้ติดมือกันต่างหากครับ
แม่ดูแล้วเป็นมวยจังหวะฝีมือทั้งคู่นะครับ
ครับ
ยกแรกนี่ยังไม่
มีโยกมียั่วมีขยับให้เห็นนะครับ
ฮะ
ใจเย็นๆครับ ต้องเผาหัวกันนิดนึงครับน้ำหนักเยอะๆอ่าครับช่วงนี้ไปพบคุณสมิงขาวบนเวทีครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณคุณธรรมศักดิ์นะครับถือว่าเป็นผู้บริหารคนหนุ่ม แล้วก็เป็นอดีตนายกสโมสรโรตารีดุสิตด้วย กิจกรรมส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งก็ผลักดันให้กับทางด้านสโมสรโรตารีดุสิตแหละครับ ไปทำงานบุญงานกุศลกันต่อครับเกิดมาแล้วให้สร้างบุญครับบุญจะช่วยสร้างกุศลให้พวกเราครับคุณสัจใจ
ครับต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับโดยคุณวินัยวีรพุชงนะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่นะครับซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับ
ครับ
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าครับ
สอยิ่งเจริญการช่างอีกรายการหนึ่งวันที่สามนะครับร่วมกับผู้ใหญ่นุ้ยจัดที่ เวทีมวยชั่วคราววัดมะขามเท่าที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็แฟนๆไปติดตามกันได้คมเพชรกับพงศิริเป็นคู่เอกครับ ไปติดตามกันครับวันที่สามสอยิ่งเจริญการช่างบวกผู้ใหญ่นุ้ยบวกกำนันประเสริฐครับที่โคราช
บนเวทีครับยกสองนะครับ ยังชิงจังหวะกันอยู่ครับ ลูกไม้เทคนิคนี่เยอะกันทีเดียว
โอ้โหแต่ว่ามาแต่ละเม็ดคุณฐานชัย
ครับ
ยิ่งกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับดังเสียงนั่นสนั่นเลยครับตุบตับ เวทีสะเทือนครับอย่างนี้
ล้มดังเลยนะตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ
โอ้โห อาจจะดูเชื่องช้าหน่อยครับ แต่เมื่อไหร่ที่เข้าที่เข้าทางครับเตรียมเลยครับอย่างนี้ครับ พี่หมอวิชัยอ่อนคำเตรียมตัวทำงานครับมีโอกาสเลือดกำเดาทะลัก มีโอกาสหลับอากาศเอาครับลุยแล้วครับศักดิ์ หิมาลัยยิม อ้าวครับโดนซ้ายสวนของดาวเด่นเหมือนกัน ซ้ายกับขวาครับคู่นี้ ใครจะแม่นกว่ากันเองเท่านั้นเองครับ
ยกแรกนี่ดูเชิงกันไปยกนี้เริ่มจะมันขึ้นนะครับ การน็อกได้มีทุกวินาทีครับเพราะว่า ดูแล้วนี่ ตัวใหญ่น้ำหนักมาก เวทใหญ่ครับ ขยับไปมา
แฟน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 ชอบครับของใหญ่ของยักษ์เสียงดังฟังชัดครับ ดึงให้ดีนะครับใครเช็คระยะผิดนี่มีโอกาส หลับยาวแน่ครับแล้วก็ซ้ายกับขวาด้วย ดูว่าใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นเองครับ
ถอยครับ แม่มวยซ้ายอย่างดาวเด่นนะครับ ขยับรอจิ้มซ้าย โอ้โหวืดวาดกันไปครับ ระวังศีรษะด้วย
บอกว่าให้ระวังศอกครับ โชว์ให้คู่ต่อสู้เห็นเลยครับต้องระวัง
ดูครับ
แค่ยกที่สองคุณแดนชัย
ฮะ
เล่นไหลดึงจังหวะอยู่ ต้องขอบคุณช่อง สาม เอส ดี หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ มีกิจกรรมดีๆครับมีทั้งมวยไทยมีทั้งมวยเทศมวยสมัครเล่นก็ยังเข้มข้นอยู่ครับ มีให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับกีฬาดีๆ
โอ้โหดูโชว์สายตาโชว์สายตาครับแม่
แม ดาวเด่น <laughs> เสียวไส้ครับกลับไปพบกับคุณสมิงขาวบนประลัมพิธีอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับขอบคุณนะครับขอบคุณทางข้านคุณยุทธชัยกิจเจริญในธรรมครับก็มาเลยครับโรงแรมอัญชาลีน่าบางกอกรามคำแหงตรงข้ามหัวหมากครับการกีฬาแห่งประเทศไทยแห่งนี้เองไปบนเวทีคุณทัชชัยครับ
เวทีนี้ก็ หลังจากยกที่แล้วนะครับเริ่มออกหมัดกันมากขึ้นยกนี้นะครับ โอ้ยนี่นะครับขวา ขยับออกมา โอ้ยช่วงซ้ายครับ จังหวะ รอสวนรอบวก
แฟนๆรอลุ้นใจจดใจจ่ออยู่ครับแม่ดูว่าใครจะโดนก่อนกันเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ยังไม่เทใจไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ เพราะอย่างนี้เนี่ยมันห้าสิบ ห้าสิบครับตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆซ้ายกับขวามีโอกาสครับมีโอกาสทั้งคู่ แม่ยังสวนแล้วไม่โดนครับทางด้านของศักดิ์หิมาลัยยิม
สังเกตเลยว่าดาวเด่นตอนนี้เริ่มโชว์ฝีมือนะครับ
ครับ
มีโยกหลบมีสายตาอุ้ยนี่แหละครับใช้ความเร็ว ตวัดซ้ายไปหมัดหนึ่ง
เรื่องของมวยสากลอาชีพนั้นต้อง มี footwork มีทักษะการออกหมัดหน้าหมัดหลังที่สวยงามนะครับ
ครับ
มาแบบทรงเดียวสไตล์เดียวนี้ไม่ได้คุณธนชัย บางทีบางครั้งใช้พละกำลังอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ การเดินตัดเวทีการ สร้างความกดดันให้คู่ต่อสู้นี่ต้องมีมาพร้อมๆกันครับ
โอ้โห ดึงจังหวะกันอีกแล้วครับ หยับออกมาถอยออกมา
กะจะทิ้งบอมเลยครับทางด้านของศักดิ์หิมาลัยยิม เกร็งกำปั้นขวาไว้แน่นเลยครับ
ดูวัดระยะอยู่
ต้องขยันออกนะครับเรื่องของกำปั้นในรูปแบบอาชีพ กรรมการอนันต์เสียงดังฟังชัดครับนันเปี่ยมสุคน พยายามจะตัดลำตัวครับจิ้มซ้ายดึง อาจจะชกยากเลยครับซ้ายกับขวา รอจังหวะสวนมา โอ้โหสาวๆร้องเสียงหลงเลยครับ เสียวไส้ครับ ถ้าโดนนี่จะเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่โดนหนักๆนะครับ ช่วงปลายยก เอาละครับไปพบกับคุณสมิงขาวอีกครั้งหนึ่งครับยังมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่บนประลัมพิธีครับเชิญครับคุณทวีศักดิ์พอจะจะเสือสิบเอ็ดตัวฝากประชาสัมพันธ์มาครับเสาร์ที่สิบหกเมษายนไปดูมวยคู่เดิมพันคู่แปดครับ ผู้ใหญ่กำจัดสู้กับอาจารย์แมนครับที่เทศบาลตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองครับสิบหกเมษายนไปเจอกันที่นั่นครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้าน นิเวียฟอร์เมนนะครับแล้วก็ทางด้านผลิตภัณฑ์ ทางด้านผลิตภัณฑ์นะครับของห้าดาวนะครับ แล้วก็ทางด้าน ผลิตภัณฑ์โปรเทคครับแล้วก็ยาดมตราโป๊ยเซียน
อ่ะมาตามลุ้นกันต่อครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒน์มาสนับสนุนครับ สนับสนุนนักมวยกันคนละข้างสดกันแล้วครับเอาละครับ ต้องลุยแล้วครับนาทีนี้ ไม่มีอะไรจะเสียครับ ลุยอย่างเดียวครับทางด้านของศักดิ์หิมาลัย
สัก
เอาครับตัดลำตัวคุณสารชัยดาวเด่น
โดนแล้ว
เล่นสีข้างอย่างเดียวแล้วเอาสักวัดแล้ว ใครดีใครอยู่ครับ
สักจะวัดเหมือนกันนะครับ
ฮะ
มา ถอยมา อุ้ยตุยลำตัวไปครับดาวเด่น
ระยะประชิดนี่กระตุกหัวไหล่บิดสะโพกนิดเดียวครับ ต่อยเน้นๆเอาแบบเนื้อๆครับเอาละครับดูครับการเคาะของดาวเด่น อ่ะยกนี้นี่มาเป็นพิเศษครับศักดิ์มียาขยันเติมมาแล้วครับ เอาครับอย่างนี้สนุกครับค้ำค้ำค้ำต่อยไม่ต่อย
โอ้โห โชว์สายตาอีกแล้วครับแม
อ้าวอ้าว่อ้าวมีเสียงสุภาพสตรีอ้าวอ้าวมาแล้วครับอยู่ตรงไหนครับเสียวไส้เสียวไส้ครับ ถูกใจเจครับ วันนี้พนักงานของอัญชาลีน่าบางกอกไม่ทำงานแล้วครับขออนุญาตคุณอัญชลีก่อนครับมาลุ้นมวยขออนุญาตก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับ
มวยไทยนี่อยู่ในสายเลือดคนไทยครับทุกเพศทุกวัยครับดูข้างๆเวทีนี้มีอารมณ์ร่วมครับลุ้นลูกลุ้นหลาน โอ้โหเจ๊ปุ๊กเงียบไปเลยครับเจอคู่แข่งวันนี้เรียบร้อยครับ เจอคู่แข่งแล้วครับถูกคู่ จิ้มหมัดเอา เริ่มจะช้าลงสัก เร็วกว่านี้ครับอย่าไปต่อยหน้าครับไม่ได้สอนนะครับอย่าไปต่อยหน้าต้องต่อยลำตัว อย่าไปต่อยหน้าคุณสารชัย
โอ้โห อันนี้จะต่อยลำตัวก็ไม่โดน
โอ้ชมกันยาวๆแล้วนะครับ ต้องขอบคุณช่อง สาม เอส ดี หมายเลขยี่สิบแปดนะครับขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับที่สนับสนุนทีมงานนครหลวงโปรโมชั่น ไฟต่อไปก็วันที่แปดเมษายนครับคุณสารชัย
ครับ
ไปที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เป็นรายการกุศลอีกรายการหนึ่งที่พวกเราไม่ควรพลาดนะครับร่วมกับทางด้านของกรมสรรพวุธทหารอากาศนะครับในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกหกสิบแปดปีกรมสรรพวุธนี่คุณอัญชลีนะครับผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของโรงแรมแล้วก็คุณธรรมศักดิ์แล้วก็ทางด้านคุณยุทธชัยครับก็ยังปักหลักนั่งลุ้นสนับสนุนอยู่กับพวกเรานี่ช่วงพักยกให้น้ำคุณอัญชัยนวดเฟ้นกันเป็นอย่างหนักเลยนะครับ
ต้อง เฟ้นกันเต็มที่เลยครับอากาศนี่โอ้โหเราอูเหมือนกันแล้วก็ ใช้แรงกันไปเยอะทีเดียวครับ
ครับอุณหภูมิโลกก็จะ ทวีความร้อนขึ้นทุกปีทุกๆปีเพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายธรรมชาติครับโดยเฉพาะเรื่องของป่าไม้นี่ครับซ้ายมือสุดครับคุณอัญชลีครับ เจ้าของโรงแรมตัวจริงเสียงจริงนะครับคนนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับชื่นชอบในเรื่องของมวยไทยจริงๆครับทั้งมวยไทยมวยเทศนี่แม่มีกิจกรรมดีๆให้ชมกันอย่างต่อเนื่องไปบนสังเวียนกันต่อครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กำปั้นสถานโลกสโมสรโรตารีดุสิตมหากุศล
ขอบคุณทวินสเปเชียลนะครับโดยคุณณรงค์ว่าประเสริฐการด้วยนะครับ
ครับ
รวมทั้งทางด้าน พาราแคปครับแล้วก็ซาร่า แอนตาซินนะครับ ยาท่าน้ำขาวไทยนคร รวมทั้ง ลูกบาศก์รถยนต์ต้องหนึ่งครับ
ครับนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญยันเสือสิบเอ็ดตัวครับคุณพิชัยกิตอิทธิสมเกาหลีตังก๋วยจับด้วยนะครับบนเวทีครับเข้มข้นครับเอา ใครดีใครอยู่ครับใครดีใครอยู่ค้ำแล้วก็ต่อยครับทางด้านของศักดิ์ สนุกครับคู่นี้ บีบหัวใจครับอ้าวโดนตบซ้าย เอาครับยืนกันกลางเวทีครับยักษ์ปากลัน ล็อกแขนเอาไว้ครับแม่มีเหนียวมีรั้ง อาจารย์อนันต์ห้ามสบายครับบอกว่าเบรกแล้วก็ถอยออกมาคนละก้าว
คู่นี้นี่มวยใหญ่นะครับ โอ้โหออกเป็นชุดแล้ว อืม
คู่ประกอบรายการนี่มันสนุกทุกคู่ครับ เป็นการสร้างสรรค์ของคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับหรือว่าเสี่ยหุย สามจอคิวฮิตสุริยันศรีสะเกษนวพลครับให้กำลังใจกันนะครับ ติดตามข่าวสารมวยสยามรายวันได้ครับความเคลื่อนไหวของวงการมวย
สุยันนำร่องเลยนะครับ
ครับ
หนึ่งพฤษภาคมครับเอ้า
เอา โดนตบซ้ายคุณสันชัยเต็มเต็มกระโดงคางครับอาแล้วครับถอยเยอะก็ไม่ดีนะครับดาวเด่นคู่ต่อสู้ได้ใจครับอย่างนี้
มา ศักดิ์นะครับ
เราได้รับเกียรติจากคุณเกียรติครับจาก ดับเบิลยู บี ซี เอเชียครับผู้แทนของท่าน โกวิทนะครับภักดีภูมิเอางัดเข้าไปวันนี้มาเป็นสักขีพยาน แม่คู่นี้สนุกครับ ไม่ผิดหวังครับมวยใหญ่มวยยักษ์ออกอาวุธกันไม่หยุดครับ อ่าครับอยู่ที่ความแม่นแล้วครับโอ้ยยืนสาวกันเลยครับ แม่ลักษณะคล้ายๆตบครับศักดิ์ถ้าต่อยด้วยสันหมัดนี่มีโอกาสครับแม่ฟาดไปฟาดมา แม่ถ้าบิดหัวไหล่กระตุกหัวไหล่หน่อยนี่เป็นเรื่องเลยครับ
โอ้โห
พยายามจะกัดฟันแล้วครับก๊อกสุดท้ายหรือเปล่าคุณสันชัย
แม่เมื่อกี้ยืนเปิดหน้าแรกอย่างมันนะครับ อ้าวแล้วคำสาวอีกทีหรือเปล่า โอ้โหแต่เหมือนตบจริงๆครับ
แม่ทำไปทำมาเป็นนักมวยระยะใช้ฝ่ามือตบไม่ได้ครับต้องเอากำปั้นต่อยนะครับ ตบนี่ไม่มีน้ำหนักครับหมดยกครับอ่ะชมกันแบบยาวๆอีกแล้วครับคุณสันชัย
ครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆครับไปดู ช่วงพักยกให้น้ำนะครับ นี่ทางด้านฝั่งมุมแดงนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สนับสนุนครับทางด้านของดาวเด่น
ตรงนี้ต้องขอบคุณซาร่านะครับ
ครับ
แอนตัดซินครับ ทุกหมายยนต์ตองหนึ่งครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับแล้วก็บริษัทเครื่องดื่มร้อยห้าสิบจำกัดนะครับ บริษัททั้งยาตราเสือสิบเอ็ดตัวครับ
ครับนี่เป็นภาพช้าครับคุณสัญชัยครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ ขอบคุณช่อง สาม เอส ดี หมายเลข ยี่สิบแปด ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดกับทีมงานนครหลวงโปรโมชั่น ในนามของคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับขอบคุณคุณธรรมศักดิ์นะครับ จิววัฒนศักดิ์นะครับขอบคุณคุณยุทธชัยกิจเจริญในธรรมครับ เป็นผู้บริหารกรรมการในเครือโรงแรมอัญชาลีน่านะครับ อ่ะบนเวทีว่ากันต่อครับยกสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไรครับคู่นี้
หลังจากที่คู่ที่แล้วนี่ครบยกนะครับ
ครับ
คู่นี้นะครับเอาละสาวแล้วดาวเด่น
เปิดเกมบ้างแล้วครับดาวเด่น ถอยเยอะนะไม่ไม่โสภาสถาพรเท่าไหร่ครับ เกมการต่อสู้นี่ต้องเดินรุกเปิดเกมนะครับถึงจะมีเสน่ห์ เดินแล้วก็ต้อง ออกหมัดให้เข้าเป้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินไปรับกำปั้นคู่ต่อสู้ แค่เดาใจยากครับคู่นี้ จะแดงหรือน้ำเงินเท่านั้นเอง กรรมการอนันต์เสียงดังฟังชัดครับบอกให้เบรกครับเบรกแล้วก็ถอยมาหนึ่งก้าวครับ
ครับ เดินต่อครับดาวเด่น หมายังจับ
แทบจะวิ่งใส่แล้วครับนาทีนี้
หนีมาตลอดนะฮะตอนนี้เดินชนเดินใส่แล้วครับ รอจังหวะยกสุดท้ายนี่แหละครับมา
อ้าวอ้าว แฟนๆบอกสวยสวยก็ให้แม่มาขอเลยครับอย่างนี้
<laughs> ชอบใจกันใหญ่เลยนะครับน่า โอ้ย หมัดตรงครับ แย่ไว้โอ้โห
อุ้ยวิ่งเข้าไปเจอหมัดขวาตบครับเต็มกกหูแล้วครับ แท็กเลยครับต้องระวังครับอย่างนี้อันตรายนะครับ ดันคู่ต่อสู้ เป็นเกมของนักลักบี้นี่ไม่ได้ครับนี่เป็นมวยสากลอาชีพ ก็ดูครับว่าใครจะได้รับการสร้างสรรค์การจีรนัยต่อไปจากคุณสุรชาตินะครับ มวยตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนี่ถ้าไปต่างแดนอย่างที่คุณสัญชัยเรียนไว้ครับ สร้างมันนี่เยอะเลยนะครับอย่างนี้
ร้อยสามสิบห้าปอนด์นะฮะ
อ่า
ร้อยสี่สิบก็ได้ครับ
ก็ต้องมีเรื่องของเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับความแข็งแกร่งหัวใจได้แล้ว ต้องเพิ่มแรงสปีด เรื่องของทักษะหมัดหน้าหมัดหลังครับ
แหมตอนนี้
จะไม่เล่นด้วยแล้วครับไปตัดสินใจเองไม่ได้นะครับ
ชูไม้ชูมือ ครับ
ให้คะแนนด้านล่างนะครับเป็นคนให้คะแนนตัวเองนั้นไม่มีคำตอบนะครับไปชูไม้ชูมือนี่ไม่ได้ครับ
ขอสงบศึกไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคนให้คะแนนอยู่ด้านล่างครับด้านล่างให้คะแนนสามท่าน
วิ่งไม่ครับมา ดาวเด่น หมดยกครับ
เอาลอดลอดใต้ลอดใต้
นี่เป็นบรรยากาศสดๆครับคุณอัญชลีครับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับ โรงแรมอัญชาลีน่าบางกอกรามคำแหงครับ ก็สู้กันครบหกยกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับคุณสมิงขาวบนเวทีครับคุณดำรงต่ายทองครับเรียนเชิญครับคุณสมิงขาวครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อชกครบยก กรรมการชูมือเลยครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้ ศักดิ์ หิมาลัยยิมเป็นผู้ชนะคะแนน